หลวงพ่อพระเศียรคู่บ้าน ปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาค โพนพิสัยเมืองน่าอยู่ เชิดชูศีลธรรม
เริ่ม
นำความดี
ซอยเทศบาลสองครับเป็นการ
สู่ ปฐพีแห่งความยั่งยืน
เริ่มต้นปั่นนะครับเริ่มต้นปั่นซอยเทศบาลสองใน ช่วงที่สองนะครับช่วงที่สองซึ่งช่วงที่หนึ่งนั้น เราไปเริ่มต้นที่ หน้าโรงเรียนอนุบาลชุมชนนี้ก็จะเริ่มจากซอยเทศบาลสองครับซึ่งอยู่ ฝั่งริมแม่น้ำโขงนะครับแต่ซอยเทศบาลหนึ่งนั้นจะอยู่ ถัดจากถนนพิสัยสรเดชไปนะครับ ก็จะมีศาลที่สำคัญนะครับประจำอยู่ที่ซอยเทศบาลสองนี่ก็คือ ศาลหลักเมืองและก็ศาลปู่ย่านะครับ ขออนุญาตพาชมสักนิดหนึ่ง นี่คือศาลปู่ย่านะครับ ที่เคารพนับถือของพี่น้อง ชาวจีนและก็ชาวยวนนะครับ ลงมานิดหนึ่งนี่ก็คือ ศาลหลักเมืองประจำเมืองโพนพิสัยนะครับ ศาลหลักเมืองและศาลปู่ย่านั้นจะอยู่ในที่เดียวกัน ซอยเทศบาลสองนะครับแล้วเราก็จะออก